มาหลบ ให้ผลทั้งดีให้ไปสวรรค์แล้วอันนี้ ตายจากสวรรค์พระสีลงไปตกนรกพ้นจากนรกพระเจ้าสิมาเป็นสัตว์จิตจำพวกตามตัวได้ทำไปทั่วที่เปลี่ยว เนี่ย มันเทียอะไรมันสิพ้นทุกข์ได้แค่จังสิ เพิ่นก็เรียกเส้นตัวอย่างที่เราเด็ก เรียกเส้นข้าวสารยังเคยอธิบายแล้วแกบห้ามออกเข็ม มันจังกินมีแห้งจังสิ บ่มีโรคมันจังสิความสบายไปกินไปกินทึ่งแกบทึ่งห้ามมันว่ามันสัตว์มันกินว่าได้หรอธาตุเรามันบ่เป็นสัตว์มันหยาบคือจังสัตว์ หมูหมา ของสัตว์มันว่าแม่นจังสัตว์มันธาตุละเอียด มันก็ต้องเรียกของ หยาบออกนั่นแหล้วมันยังสิกินบ่มีโรคยังสิมีแห้งได้เนี่ย ชั้นใดทางพ้นทุกข์มันก็จังสั้นมันต้องเรียก ทั้ง บาปออก บ่ต้องสงวนธรรมบ่ต้องสงวนคิดทั้งที่แล้ว บ่ต้องสงวนพูด เรียกออก เพราะพระองค์สอนแล้วคำพูดดีสุภาษิตสุภาษิตนี่อยู่แล้วสุภาษิตพูดดี คือพูดบ่มีโทษพูดตามศีลตามธรรม เนี่ยบ่มีโทษสุภาษิตพูดไปทั่วซึ่ง บาปอกุศลกับคิดพูดไปดีกับพูดปนกันมาโลกโปเปไปทำกับจังสันคิดกับจังสันหรือว่าจักว่าสิเอาหยังให้มันดีเลยจังสัน มันก็ปนกันในป่าอีสันแล้ว มันก็เลยได้ปนปนไปทั่วทิศเนี่ยยังที่ว่าสุปฏิทิตาได้ถึงตกนรกได้ถึง มาเกิดเป็นสัตว์เจ็ดละพวกแล้วจังสิมาเกิดเป็นคนไปยังที่เราสิ่งละหาลอยศาสตร์เหมือนแล้ว จังสิมาเกิดเป็นคนไปทั่วทิศทั่วแดนไปได้แล้ว ของตัวบ่เรียกเป็น บ่ หาเอาแต่สิ่งที่มันดี นี่มันเป็นสี่ละ นี่ละ ได้เทศนา เขาว่าไว้ ธรรมะ ทุกคนทุกคนให้มี พอมันออกพรรษาแล้วใครอยากไปใส่ก็จะได้ไปก็จะได้ธรรมะนี่ไปเป็น คติ เป็นเทียนตัวไป ก็จะได้ไปปฏิบัติอยู่ทุกแห่งทั้งตัวไปก็จะได้ปฏิบัติทั้งไปถึงก็จะได้ปฏิบัติเรียกเป็นเอาแต่ทำอันดี ก็จะได้พ้นทุกข์ นี่ละได้เทศนามา ก็เห็นว่าพอสมควรเหตุนั้นต่างพากันมาได้ยินได้ฟังจงจดจำไปคือกองไปพิจารณาให้มันรู้แจ้งเห็นจริงเป็นบุญของตนอยู่ทุกกันเวลาพิจารณา ก็จะได้ถือว่าผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทฉะนั้นก็จะมีแต่ความสุขความเจริญงอกงามในพระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสุขสันติวาติการดังได้อธิบายหยุดมา ก็เห็นว่าสมควรยุติแต่เพียงนี้ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากรังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุยหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติราโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุ สัพพโรโกยนะสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่กายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภาลัง